พอใจสอนน้าหน่อย
โอเคนะเพียว ภูเง
เงี้
ชุนบี
ชุนบี
พชกิชุนบีฉีจับยะ
พัชกิชุนบีฉีจับยา
เฮ้ยยอ
เฮ้ยยา
เฮ้ยยอ
เฮ้ยยา
เฮ้ยยอ
เฮ้ยยา
เฮ้ยยอ นะเพียวนะเพียว
ว่าไง
พี่มารอกันแล้ว
อ้าวพี่ๆมาแล้วเหรอ มา อ่ะ นักเรียนคะตอนนี้ครูอยู่ที่กรุงโตเกียวมีผู้ช่วยตัวน้อยด้วยชื่อว่าอะไรคะ
น้องพอใจค่ะ
ทักทายพี่ๆกันหน่อย
โอ
โอไฮโอโกไซมา
ไฮโอโกไซมา
ใช่ไหมทักทายแบบนี้ปะ
นะเพียวนะเพียวเราเป็นคนไทย
อ๋อ เอาใหม่ทักทายใหม่1 2 3 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นักเรียนทุกคน นักเรียนอยู่บ้านได้ออกกำลังกายกันบ้างหรือเปล่าครูกับน้องพอใจเนี่ยออกกำลังกายกันทุกวันเลยใช่ไหม
นะเพียวนะเพียว ออกกำลังกายเพื่อให้ห่างไกลจากโควิดหรอ
เอก็ใช่นะร่างกายจะได้แข็งแรงห่างไกลจากโควิดแต่จริงๆแล้วอะนะ จะไปโอลิมปิก4 ปีข้างหน้านะจะไปโอลิมปิก
นะเพียวนะเพียวนะเพียวยังสายขาวอยู่นะพอใจ สายเหลืองแล้วพอใจไปโอลิมปิกแทนนะเพียวก็ได้
พอใจจะไปเองเหรอ
ใช่
โอ้โห
พอใจอยากเป็นเหมือนพี่เทนนิส
ฮะเทนนิสอะไรเทควันโด
เทนนิส
เทควันโด
เทนนิส
เทควันโด
เทนนิส นั่นไงพี่เทนนิสคนนี้ไง
อ๋อพี่เทนนิสที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกนั่นเองใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วถ้าพอใจอ่ะจะไปโอลิมปิกอยากเป็นเหมือนพี่เทนนิสแล้วน้าจะเป็นอะไรอ่ะ
เอ้าก็เป็นคุณครูเหมือนเดิมไง
อ้าวเหรอเออใช่เป็นคุณครูเหมือนเดิมอ่ะถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวครูจะพานักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับโอลิมปิกเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวกับศิลปะยังไงแน่นอนมันมีศิลปะอยู่ในนั้นด้วยอยากรู้ไหมพอใจ
อยาก
ไปเรียนด้วยกันไหมคะ
ไป
ถ้างั้นเดี๋ยวตามครูมาเลยแต่ตอนนี้ขอซ้อมต่ออีกนิดนะ มา
เฮยอ
นี่ไงถึง
เฮยอ
โว้ เฮีย
เฮยอ
เฮีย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 
เฮยอ
อ่ะพอใจมาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลย พอใจรู้ไหมว่าโอลิมปิกครั้งเนี้ยมีศิลปินชาวญี่ปุ่น วาดรูปนักรบออกมา 32 คน
ทำไมมี32คนล่ะ
เพราะว่าโอลิมปิกครั้งนี้เป็นครั้งที่ 32 ไง ก็เลยวาดมา 32 คน 32 ประเทศ
แล้วมีประเทศไทยไหม
มี นักรบของประเทศไทยนะ ผิวเข้ม ผมยาว สวมชุดธงไตรรงค์แล้วก็ถือกงจักรเป็นอาวุธด้วย เท่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเลย อยากรู้ไหมว่าเป็นยังไง
อยาก
อ่ะ งั้นเราไปดูกันไปดูนักรบ 32 ประเทศกันเลยค่ะเด็กๆ ขึ้นชื่อว่าประเทศญี่ปุ่น เรื่องความคิดสร้างสรรค์ไม่เป็นรองใคร ทำให้มีกลุ่มศิลปินนักวาดการ์ตูนแดนปลาดิบ ได้ออกผลงานโปรโมตต้อนรับมหกรรมกีฬาครั้งนี้ด้วยสไตล์ที่พวกเขาถนัด นั่นก็คือการนำธงชาติของแต่ละประเทศที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขัน มาในคอนเซปต์นักรบสุดเท่ที่เรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อย อ้าวมาที่เรื่องถัดไปกันเลย เป็นเรื่องรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ แต่เป็นรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่ยิ่งใหญ่มาก ยิ่งใหญ่เพราะว่าเขาอะรักสิ่งแวดล้อมมาก 1 2 3 ปิ๊ง ญี่ปุ่นกับโอลิมปิกในปีนี้มาอย่างสุดทางในเรื่องการพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด Be Better Together for the Planet and the People ดีขึ้นด้วยกันเพื่อโลกและเพื่อผู้คน โลโก้ของงานโอลิมปิกในครั้งนี้มาจากลายตารางยุคเอโดะแบบเดียวกับเสื้อทันจิโร่ที่เด็กๆชอบกันนั่นเอง สี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดต่างๆ แทนความหลากหลายทางเชื้อชาติ แล้วเชื่อมกันเป็นวงกลมแทนโลกค่ะ มาสคอต2ตัวนี้เป็นมาสคอตของโอลิมปิกและพาราลิมปิกค่ะ มีชื่อว่าเจ้ามิไรโทวะและซัมเมตี้ค่ะ มิไรโทวะหมายถึงความปรารถนาให้การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียวนำไปสู่อนาคตแห่งความหวังนิรันดร์ในใจของทุกคนรอบโลก ส่วนเจ้าซัมเมตี้แสดงความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจ ซึ่งเป็นตัวแทนของนักกีฬาพาราลิมปิกที่เอาชนะอุปสรรคและกำหนดขอบเขตของความเป็นไปได้ใหม่ๆค่ะ นักเรียนรู้ไหมว่าเจ้าสองตัวนี้เป็นมาสคอตที่ได้รับการโหวตเลือกจากเด็กประถมทั้งประเทศเลยนะคะ เพราะผู้จัดอยากให้เด็กๆเป็นคนเลือก เพราะเด็กเหล่านี้จะเป็นผู้กำหนดอนาคตของญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ที่จุดคบเพลิง มองด้านข้างไม่รู้ แต่ถ้าดูจากด้านบนจะเห็นว่าเป็นรูปดอกซากุระ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่มีความสำคัญของประเทศญี่ปุ่น ทำจากอลูมิเนียมรีไซเคิลจากบ้านพักผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวปี 2011 ค่ะ ซึ่งการผลิตเนี่ยใช้เทคโนโลยีเดียวกับการผลิตรถไฟความเร็วสูง ทำให้คบเพลิงแข็งแรงและน้ำหนักเบา เหมือนสร้างชิ้นงานประติมากรรมที่ไม่มีแม้รอยต่อเลยค่ะ โอลิมปิกพิกโตแกรม การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเป็นที่รู้จักกันดี ว่าเป็นการแข่งขันกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก จึงทำให้เป็นมหกรรมกีฬาที่รวมผู้คนจากทั่วโลก หลากหลายภาษา หลากหลายวัฒนธรรม ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่สามารถอ่านหรือพูดภาษาเดียวกันได้ทั้งหมด พิกโตแกรมนี้แหละเป็นรูปสัญลักษณ์ที่กลายมาเป็นสิ่งที่สื่อสารข้อความหรือกิจกรรมได้เป็นอย่างดี ช่วยให้ผู้คนเข้าใจกีฬาในลักษณะเดียวกัน ซึ่งจุดเริ่มต้นของการใช้พิกโตแกรมก็เริ่มขึ้นในโอลิมปิกปี 1964 ที่กรุงโตเกียวนี่แหละค่ะ แต่ความพิเศษของปีนี้ก็คือ โชว์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ โดยการแสดงเป็นพิกโตแกรมในงานพิธีเปิดนั่นเองค่ะ ชุดวิ่งคบเพลิง มาในคอนเซปต์ Hope Lights Out Away ทำมาจากขวดพลาสติกรีไซเคิล ความจริงในการวิ่งคบเพลิงนี้ มีผู้วิ่งคบเพลิงที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา นักแสดง คนมีชื่อเสียง นอกจากนี้ยังมีเด็ก คนพิการ คนชรา คนในสายอาชีพอื่นๆอีกด้วยค่ะ โลโก้โอลิมปิกที่ใช้ในการแสดง ทำจากต้นไม้ที่นักกีฬานานาชาติมาปลูกไว้ เมื่อโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นครั้งปี 1964 ค่ะ เวลาที่เขาตัดต้นไม้ไปสร้างบ้านหรือใช้งานก็จะมีการปลูกทดแทน เพื่อไม่ให้ใช้แล้วหมดไป และในบางกรณีก็จะตัดไม้ที่เยอะเกินเพื่อไม่ให้ป่าหนาแน่นเกินไปค่ะ เพราะเมื่อป่าหนาแน่นเกินไปต้นไม้จะตายลง เป็นการตัดแบบที่ต้องทำเพื่อรักษาผืนป่าและระบบนิเวศ ส่วนต้นไม้ที่ตัดก็เอามาใช้ประโยชน์ในงานกีฬานี้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ เหรียญรางวัล รีไซเคิลเศษโลหะจากมือถือเก่าที่ประชาชนส่งมาให้ มีประชาชนส่งมาให้มากกว่า 6.2 ล้านเครื่องเลยค่ะ รวมแล้วได้ทองคำ 32 กิโลกรัม เงิน 3,500 กิโลกรัม และทองแดง 2,200 กิโลกรัมค่ะ โอลิมปิกวิลเลจพลาซ่า หรืออาคารหมู่บ้านนักกีฬา มีการใช้ไม้ต่างๆ เป็นวัสดุหลักมากกว่า 40,000 ชิ้น ญี่ปุ่นสร้างความมีส่วนร่วมของทุกคนด้วยการให้เมืองต่างๆ ร่วมกันส่งไม้ของแต่ละเมืองเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาคาร พร้อมทั้งประทับตาว่าไม้ชิ้นนี้มาจากเมืองไหน เรียกว่าเป็นการขอยืมไม้มาจากที่ต่างๆ เมื่อใช้เสร็จก็จะส่งกลับเมืองนั้นๆนั่นเอง และเมื่อซูมดูดีเทลไม้แต่ละท่อนก็จะเห็นถึงความแตกต่างของไม้แต่ละที่ แต่เมื่อมาดูรวมๆกันแล้วช่างกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ แท่นรางวัลทำจากพลาสติกรีไซเคิลที่ประชาชนชาวญี่ปุ่นทั่วประเทศร่วมบริจาคมาให้ พิมพ์ขึ้นมาด้วยเครื่อง 3D Printing เป็นแบบ 3 มิติ ผู้จัดงานกล่าวไว้ว่า แท่นโพเดียมถูกสร้างขึ้นโดยมีจุดประสงค์เพื่อแสดงให้โลกเห็นถึงแนวทางต่างๆ ในการสร้างสรรค์สังคมที่ยั่งยืน และทำให้ประชากรญี่ปุ่นทั้งหมดมีส่วนร่วมในกระบวนการผลิตโพเดียมในเกมประวัติศาสตร์ครั้งนี้ค่ะ มาที่เรื่องของโปสเตอร์ในงานครั้งนี้ค่ะ รู้ไหมว่าโปสเตอร์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จะใช้สื่อสารกับคนทั่วโลก เพราะฉะนั้นภาพในโปสเตอร์เนี่ยสวยมากๆเลย มาพร้อมยัง 1 2 3 ปิ๊ง
หนึ่งสอง
โปสเตอร์การแข่งขันโอลิมปิก คือหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของการสื่อสารกับแฟนกีฬาทั่วโลก วันนี้ครูได้เลือก 4 ภาพที่มีความหมายและออกแบบน่าสนใจมาให้นักเรียนทุกคนได้รับชมกันค่ะ ภาพแรก ภาพโปสเตอร์ที่เป็นรูปของกึ่งมนุษย์กึ่งสัตว์ป่าแบบ close up ศิลปินได้กล่าวไว้ว่า ภาพนี้เหมือนกับสัตว์ มนุษย์ทุกคนมีมุมมองต่อโลกไม่เหมือนกัน เรามองโลกผ่านสิ่งแวดล้อมของเราเอง ซึ่งมีความแตกต่างกัน ไม่มีคำไหนที่เหมือนกัน ไม่มีแสงใดที่คล้ายกัน รูปที่ 2 ศิลปินกล่าวว่า รูปเลขาคณิตต่างๆ ที่ล้อมรอบวงแหวน คือการสื่อถึงชาติต่างๆ ที่เข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกครั้งนี้นั่นเองค่ะ ภาพต่อไปศิลปินกล่าวไว้ว่า เป็นภาพของนักธนูหญิงที่กำลังยิงธนูบนหลังม้า นักธนูหญิงที่ไม่มีแขนคนนี้สวมใส่ชุดตามวัฒนธรรมของญี่ปุ่น และกำลังแข่งขันในกีฬาสมัยใหม่ค่ะ และภาพสุดท้ายศิลปินกล่าวไว้ว่า รูปร่างตรงกลางคือตัวแทนของคนคนหนึ่งที่กำลังก้าวไปข้างหน้า แขนที่แกว่งออกไปอย่างกล้าหาญ นี่เป็นสัญลักษณ์ดิบของการเคลื่อนไหวที่เป็นตัวแทนของนักกีฬาพาราลิมปิก ที่มีความมุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่อนาคตที่มั่นคงค่ะ แล้วก็มาถึงภาพอีกหนึ่งเซตค่ะ ศิลปินญี่ปุ่นเนี่ยเขาวาดไว้ เขาบอกว่าจะเป็นอย่างไรถ้าทุกวันในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยคือกีฬาโอลิมปิก 1 2 3 ปิ๊ง เคยคิดไหมว่าถ้าการแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆในโอลิมปิก แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันของเราจะเป็นเช่นไร ลองนึกภาพสนามกีฬาที่ถูกเปลี่ยนเป็นภาพตึกสูงในเมือง หรือกลายเป็นทางเดินในสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน แล้วมีเส้นชัยเป็นประตูตอกบัตร ภาพน่ารักน่ารักชุดนี้ที่ดูแล้วชุบชีวิตชีวาและสร้างสีสันให้แก่โตเกียวโอลิมปิกครั้งนี้เป็นอย่างมาก เป็นภาพวาดสีน้ำซึ่งสร้างสรรค์โดยแอดเรียน โฮเกน นักวาดภาพประกอบชาวออสเตรเลียที่มาทำงานและอาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่น ผลงานของเขาเคยถูกตีพิมพ์ในสื่อหลายครั้งในฐานะนักวาดภาพประกอบ แอดเรียนโฮเกนชอบพกสมุดเล่มหนึ่งและออกไปสเก็ตงานตามสถานที่ต่างๆในกรุงโตเกียว และคราวนี้เขาก็ใช้โอกาสช่วงการแข่งขันโอลิมปิกนำเอาบรรยากาศผู้คนมารวมกับการแข่งขันกีฬาอันน่าตื่นเต้น ซึ่งภาพที่ได้มาก็ชวนให้เราสนุก ขบขัน อยากออกเที่ยว และคิดถึงบรรยากาศแดนอาทิตย์อุทัย จนอยากแพ็คกระเป๋าตามไปเที่ยวเลยค่ะ มาถึงอีกเซตแล้ว ภาพเซตนี้นะคะ เป็นภาพโปรโมทกีฬาพาราลิมปิกที่จะถึงในเร็วๆนี้ค่ะ
พาราลิมปิกคืออะไรหรอ
อ๋อ พาราลิมปิกก็คือกีฬาของคนพิการที่รวมมาจากทั่วโลกเลย คล้ายๆกับโอลิมปิกเลย แต่ว่าทุกคนที่มาแข่งครั้งนี้จะมีความพิการ ซึ่งน่าสนใจมากๆ ทุกคนมีความเข้มแข็งและแข็งแกร่งมาก อยากไปดูโปสเตอร์หรือยัง
ยาก
สร้างแรงบันดาลใจได้ดีเลยทีเดียว ไปดูพร้อมกันนะคะ artwork เซตนี้ถูกวาดออกมาสำหรับพาราลิมปิกเกมส์ในโตเกียวโอลิมปิก 2020 เป็นเรื่องราวของนักกีฬาพิการ โดยเน้นไปที่วีลแชร์บาสเกตบอล ซึ่งนอกจากความสนุกครบรสแล้ว ยังเป็นอีกเรื่องที่สร้างแรงบันดาลใจในการฝ่าฟันอุปสรรคสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างได้เป็นอย่างดีค่ะ และวันนี้ครูก็ได้นำงานของศิลปินชาวไทยมาให้นักเรียนชมด้วยค่ะ เป็นภาพวาดของพี่เทนนิสนั่นเอง ขอขอบคุณเจ้าของผลงานทุกท่านด้วยนะคะ และครูกับน้องพอใจก็วาดภาพมาฝากนักเรียนเช่นกันค่ะ พอใจแล้ววันนี้พอใจจะวาดรูปอะไรคะ
วาดรูปนักวิ่งค่ะ
ทำไมถึงอยากวาดรูปนักวิ่งเอ่ย
เพราะว่า หนูดูพี่คีรินมาค่ะ พี่คีรินเป็นนักวิ่งที่เก่งมากค่ะ
อ๋อ พี่คีรินที่เป็นตัวแทนประเทศไทยไปวิ่งที่โอลิมปิกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก่งมากจริงๆ อ่ะ แล้วเมื่อพอดูพี่คีรินแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกว่าหนู อยากวิ่งมากค่ะ
หนูก็เลยจะวาดรูปนักวิ่งใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค สู้ๆนะคะ
แต่หนูจะวิ่งเร็วจูดเลยค่ะ
เร็วจูดเลยใช่ไหมคะ ไหนลองสิคะ เร็วจูดยังไงคะ โอเค ไปดูภาพของพอใจกันเลย 1 2 3 ปิ้ง นี่แหละค่ะ เป็นฝีมือของเจ้าพอใจตัวน้อย พอใจฝากบอกว่านี่คือภาพของพี่คีรินและนักวิ่งชาวญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าจะเข้าเส้นชัยเป็น2อันดับสุดท้าย แต่ก็เป็นที่ประทับใจของพอใจมากๆเลยค่ะ มาที่ผลงานของครูค่ะ
น้าเพียวอยากจะวาดอะไรล่ะ
น้าเหรอ น้าจะวาดกีฬากระโดดสูง เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู
เพราะว่ากีฬากระโดดสูงในครั้งนี้มีเรื่องน่าประทับใจมากๆเลย มีนักกีฬาจากกาตาร์แล้วก็นักกีฬาจากอิตาลีแข่งขันกันนานมากเลยเป็นชั่วโมง แล้วไม่มีผู้ชนะสักที พอกรรมการไปคุยเนี่ยนักกีฬาจากกาตาร์ก็เลยบอกว่า ครั้งนี้ขอแชร์เหรียญทองด้วยกันได้ไหม กรรมการก็พูดว่า possible แปลว่า เป็นไปได้ นักกีฬาสองคนนะ กระโดดกอดกันกลมอย่างนี้เลย เพราะว่าได้เหรียญทองด้วยกันทั้งคู่ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆเลย ไปดูภาพของน้าไหม พร้อมนะ 1 2 3 ปิ้ง และนี่ก็คือภาพกีฬาที่ครูประทับใจในโอลิมปิกครั้งนี้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมวาดภาพความประทับใจเกี่ยวกับกีฬาชนิดต่างๆ ส่งมาให้ครูดูด้วยนะคะ จะเกี่ยวข้องกับโอลิมปิกหรือไม่เกี่ยวก็ได้ไม่ต้องกังวลเลย ขอให้เกี่ยวข้องกับกีฬาค่ะ ที่สำคัญเขียนแรงบันดาลใจในการวาดภาพครั้งนี้มาให้ครูอ่านด้านล่างด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ